เบรกนี้มาว่ากันด้วยเรื่องคดี
แต่มา
Forex อีกสักครั้งสิครับ
ความเดือดร้อนของผู้คน เก้าพัน กว่าคน หรือจะทะลุหมื่นหรือเปล่าไม่รู้
เป็นหมื่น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 
อืม ค่ะ ค่ะ
เอากันอย่างนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อัยการประยุทธ์เพชรคุณ
ค่ะ
รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
แถลงให้สังคมได้รับทราบความคืบหน้าของคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สามดี
ค่ะ
ว่า ทรีดีว่า
อืม
ดี เอส ไอ ในฐานะพนักงานสอบสวนคนทำสำนวนแชร์ลูกโซ่คดีนี้
ค่ะ
ได้ส่งได้ทยอยส่งสำนวน
ส่งมาที่อัยการ อืม
มาที่อัยการคดีพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งสิ้นสามสำนวน
สามสำนวนนะคะ ที่ส่งมาจาก ดี เอส ไอ ค่ะ
อัยการคดีพิเศษสังเคราะห์ละสั่งฟ้องมันทั้งสามสำนวน
ใช่ค่ะ
แต่
ยุบ
สำนวนที่หนึ่งสำนวนที่สองเมื่อเมื่อเมื่อฟ้องกันไปแล้วศาลสั่งรวมคดี
บวกกัน รวมเป็นหนึ่งสำนวน
ดังนั้นดังนั้นณวันที่แถลงก็คือวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เรื่องที่ส่งจาก ดี เอส ไอ ไปที่อัยการและไปถึงศาลแล้วนั้นจึงประกอบด้วยสามสำนวนแต่เป็นสองคดี
สองคดี หนึ่งบวกสองเป็นหนึ่งคดีอืม
วันนั้น วันนั้นอัยการประยุทธ์เพชรคุณเอ่อเอ่อต่อท้ายอีกหนึ่งพารากราฟ
ค่ะ
สถานสะเทือนทางแวดวง
ค่ะ
บันเทิงกันนะครับอัยการประยุทธ์บอกว่าอัยการพิเศษทำความเห็น
แนะนำ ดี เอส ไอ
แนะนำ ดี เอส ไอ ไปว่ายังมีตัวละครอีกสิบหกคนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี
ค่ะ ให้ไปทำคดีเพิ่ม อืม
ควรทำสำนวนฟ้องร้องด้วย
ค่ะ
สองในสิบหกก็คือ ดีเจแมนและใบเตย
ใบเตย
เท่านั้นเองเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้ สนั่นหวั่นไหว ค่ะ
ใบเตยกับ ดีเจแมน
โอ้ นั่งไม่ติดที่อ่ะอืม
ไลฟ์สดๆไลฟ์สดๆผ่าน ไอ จี ของตัวเอง
ค่ะ
ปฏิเสธเป็นแม่ข่าย Forex ทรี ดี
ไม่ได้เป็น
ไปฟังเสียงนิดนึงให้ได้อารมณ์สักนิดนึง
อืม ใช่ค่ะ เธอปฏิเสธเรื่องนี้ อืม
แมนอ่ะก็ เขาแม่ก็รู้สึกว่าเขาก็คลางแคลงใจว่าเอ๊ะใบเตยใบเตยแบบไม่ได้ไม่ได้โดนรวบอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมใบเตยมางานได้ใช่ไหมหรืออะไร
โอเค โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะก็คงยังจำกันได้วันศุกร์อัยการประยุทธ์แถลงควรเช็คบิลอีกสิบหกคน
อืม ค่ะ
สองในสิบหกนั้นก็คือแมนกับใบเตยเสาร์อาทิตย์แมนใบเตยแท็กทีมกันไลฟ์สด
โอ้โห ต้องไลฟ์สดแจงค่ะ
ปฏิเสธไม่ใช่แม่ข่ายแชร์ลูกโซ่
อืม
Forex ทรี ดี
ค่ะ
ทันทีที่ทั้งคู่ออกมาปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยว
อืม
ในบัดดลนะโซเชียลระอุโซเชียลเดือดพล่านเลย
โอ้โห ค่ะ
ออกมาแฉกันยับเยินแฉอะไรครับ
สารพัดภาพเลยอืม
แฉยับความสัมพันธ์ระหว่างดีเจแมนกับอภิรักษ์
อืม
เริ่มจาก เอาเพจที่หนึ่งขึ้นเลย เอาเพจที่หนึ่งโอ้วัดเน็ตเลยนะ
ค่ะ
ในโซเชียลเขาเอาเขาไปแคปเอาเพจของอภิรักษ์
ใช่ค่ะหลักฐานชัดมาก
มาโพสต์ แล้วก็แชร์ต่อกันสนั่นหวั่นไหว
ใช่ค่ะ
มันเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในเพจของอภิรักษ์เองอภิรักษ์ก็คือแม่ข่ายแชร์ลูกโซ่คนตั้งแชร์ลูกโซ่นั่นแหละอ้อใน
ใช่ค่ะ ไอจีอ๋อในไอจีในไอจีในไอจีค่ะอืม
ไอจี ใน ไอ จีประธานโทษประธานโทษ
ในไอจีค่ะ
ไปดึงภาพใน
อืม
ไอ จี ของอภิรักษ์
ค่ะ
เจ้าของแชร์ลูกโซ่นั่นแหละ
ค่ะ
มาโพสต์เพื่อชี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายสองคน
ค่ะ
ซ้ายมือก็คืออภิรักษ์
ที่ใส่หมวก
ขวามือก็คือดีเจแมน
ใช่ค่ะ
นี่ภาพที่หนึ่งนะ
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงมาจาก ไอ จี ของอภิรักษ์ทั้งสิ้นไป
เขาบอกถ้าเข้าไปดูโหยภาพบานเลยอะความสัมพันธ์อะ
ไปดูภาพที่สอง
อ่า
ที่เขาเอามาแฉกัน
ค่ะ
แฉยับความสัมพันธ์ระหว่างดีเจแมนกับอภิรักษ์เห็นภาพนี้ไหมครับ
ค่ะ อืม
ดึงจาก ไอ จี ของอภิรักษ์เช่นกัน
ค่ะ
ภาษากายมันเล่าเรื่องราวภาพแทนคำล้านคำ
ใช่ค่ะ
หมายถึงในโซเชียลเขาพูดกันอย่างนั้น
ค่ะ
เราไม่ได้พูดเราพูดตามโซเชียล
ใช่ค่ะ เขาพูดจาก ไอ จี ที่มีการโพสต์ภาพของบุคคลสองคนนะคะ ผ่าน ไอ จี ของคุณอภิรักษ์นั่นแหละ
อ่ะไปดูภาพที่สาม
อืม
ไปดูภาพที่สามนี่ก็ดึงมาจากโซเชียลของของของอภิรักษ์เช่นกันนะครับ
ค่ะ
อภิรักษ์ได้โพสต์ภาพงานวันเกิดของตัวเอง
อืม
ในงานวันเกิดตามภาพนะ
ค่ะ
เราเห็นชัดใช่ไหม
สองคนค่ะ
มีอภิรักษ์มีดีเจแมน
ค่ะ
ข้างๆเราจะได้เห็นหน้าพิงกี้ด้วย
ใช่ค่ะ มีพิงกี้ค่ะ สาวิกา อืม
มันสะท้อนอะไร
ค่ะ
มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายสองคนนี้หรือเปล่า
อืม
ไม่แค่นั้นนะไม่แค่นั้นนะในโซเชียลที่ว่าระอุแล้วก็เดือดพล่านแล้วก็แฉกันยับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายสองคนยังไปดึงเอาภาพจาก ไอ จี ของดีเจแมน
ค่ะ
นานละสองปี สองสามปีที่แล้วแล้วล่ะ
ค่ะ
เห็นภาพดังต่อไปนี้เห็นใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นภาพดีเจแมนที่สามารถเข้าไปนั่งบนเก้าอี้ทำงานและนั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวส่วนตัวของอภิรักษ์
ใช่แล้ว เก้าอี้ผู้บริหารที่ชื่ออภิรักษ์ อืม คือเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ
อภิรักษ์ยอมให้ดีเจแมนไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นไปนั่งอยู่ตรงนั้นมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในโซเชียลเขาวิจารณ์อย่างนี้เขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
ใช่ค่ะ บอกต้องแนบแน่นกันนะคะ ไปกันเจอกันนะคะ ภาพแทบทุกที่ทุกโอกาสทุกวาระเลย อืม
ยังมีอีกภาพหนึ่งดึงมาจาก
ค่ะ
ไอ จี ของดีเจแมนเช่นกัน
ใช่ค่ะ
เป็นภาพดีเจแมนไปนั่งประชุมธุรกิจอยู่กับทีมงานของอภิรักษ์
ใช่ค่ะ
ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยดีเจแมนก็บอกว่าเฮ้ยไปคุยกันเรื่องถั่งเช่าเรื่องอาหารเสริม
ผลิตภัณฑ์ที่จะมาให้ทำการตลาดให้
ไม่ได้พูดกันเรื่องแชร์ลูกโซ่
อืม
แต่ภาพเนี่ยมันมันแทนล้านคำมันแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะเติมคำในช่องว่าง
ค่ะ
หลังจากที่งัดสารพัดภาพและคลิป มาโพสต์เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายสองคนใช่ไหม
ค่ะ
ในคอมเมนต์ก็สนุกดีเหมือนกัน
โอ้โห สนั่นไหวเหมือนกันก็เชื่อมโยงบุคคลสองคน
อย่างเช่น
อย่างเช่นข้อความดังต่อไปนี้ ทุกงานตามติดเหมือนเป็นเงาอันเนอะหมายถึงว่าระหว่างคุณอภิรักษ์กับดีเจแมนอืม
ข้อความต่อไปครับ
ทั้งวันเกิดทั้งคริสต์มาสไหนจะคลิปปัดฝุ่นร้องเพลงเล่นกีตาร์อยู่ด้วยกันตลอดตลอดตลอด
ข้อความต่อไปครับ
ข้อความต่อมาบอกว่ามีอีกคลิปกับดีเจแมนที่ดีดกีตาร์นั่งร้องกันสองคน
แล้วก็อีกหนึ่งข้อความก็บอกว่ามันรักกันนั่นแหละ
อืม
หมายถึงดีเจแมนกับอภิรักษ์
คือจะบอกเขาสนิทกันมาก
ขึ้นในโซเชียลเนี่ยพยายามที่จะเอาคลิปและภาพเหล่านี้มาตอกย้ำมาบอกเล่าเรื่องราวว่าเอ้ยคู่นี้เขาลึกซึ้งนะ
ค่ะ ความสัมพันธ์ของสองคน
แต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ย เราไปสรุปเสียทีเดียวมันก็ไม่ได้ข้อความต่อไปครับ
รอเลยค่ะ ไม่ควรมีใครได้ลอยนวล
แต่ข้อความดังต่อไปนี้ดีมากเลย
อภิรักษ์นี่เป็นน้องชายที่แสนดีมาก เก็บหลักฐานให้พี่ชายที่แสนดีไว้เต็มเฟซ
ก็พูดกันง่ายๆนะ
อืม
ในโซเชียลมีเดียของอภิรักษ์เนี่ย เก็บภาพเก็บคลิปที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวอภิรักษ์กับดีเจแมนไว้ เยอะมากเลย
ทุกวาระทุกโอกาสจะมีภาพคู่กันนะคะ
อ้าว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 
อืม